สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีว่าผมทำคอนเทนต์ไปนะครับในเพจ nuttaputch.com นะฮะแล้วก็เพจใน Dots Academy ด้วย แล้วก็มีคน เข้ามาแสดงความคิดเห็นน่าสนใจนะครับ คือโพสต์เนี่ยมันบอกว่านะฮะ มันถึงเจ๊งได้เลยนะ ถ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยมองปัญหาธุรกิจไม่ออกนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าคุณอาจจะเสียเงินนะครับในการแก้ปัญหาที่ผิดจุด หรือบางทีก็อาจจะเรียกว่าเผางบประมาณนะครับ เรื่องในหลาย ๆ อย่างที่ไม่ควรจะทำนะฮะและบางครั้งก็คือการปล่อยให้ปัญหาเนี่ยนะครับมันคาราคาซังจนกลายเป็นสิ่งที่มันแย่เกินแก้นะครับ แต่ก็มีคนถามนะบอกว่าเอ๊ะคุณแก่มันเป็นไปได้ด้วยหรอนะครับกับการที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะมองปัญหาไม่ออกนะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะบอกว่า มันเป็นไปได้แถมเป็นเยอะมากด้วย <laughs> แต่ว่าถามว่ามันทำไมเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคือบอกว่าผมบอกเลยว่ามันเป็นไปได้คือการเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้แปลว่าเป็นคนเก่งในการแก้ปัญหานะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนมันคือการทำธุรกิจก็คือเรื่องหนึ่งนะครับแต่ส่วนเรื่องของการมองเห็นปัญหาและแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีถูกจุดอย่างเป็นกลยุทธ์อะไรเงี้ยนั่นคืออีกทักษะหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องคุยเรื่องนี้เวลาผมบรรยายเรื่องทักษะการแก้ปัญหาหรือ problem solving เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า คือเราอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่เก่งในแง่ว่าเราคิดไอเดียนะครับสินค้าบริการต่างๆได้ดีเราอาจจะเก่งในเรื่องของการตลาดแต่เราอาจจะแก้ปัญหาบางเรื่องไม่ได้เรื่องเลยก็ได้นะฮะคืออาจจะไม่เก่งในเรื่องของการมองเห็นเลยว่าธุรกิจเราเนี่ยนะครับมีปัญหาอะไรและต้องแก้ไขอย่างไรนั่นเองนะครับอันนี้ต้องชี้ให้เห็นเลยนะครับซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นจุดแล้วว่า จุดอ่อนสำคัญของเจ้าของธุรกิจหลายๆคนคือเก่งบางเรื่องแต่ไม่ได้เก่งทุกเรื่องและปัญหามันมาไปเกิดกับไอ้เรื่องที่เขาไม่เก่งนี่แหละนะฮะคือพอไปเกิดกับเรื่องที่เขาไม่เก่งปุ๊บทำให้เขาแก้ไม่เป็น นะครับแก้ผิดวิธีหรือถ้าจะเอาหนักๆกันเลยก็คือว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาด้วยซ้ำไปอ่ะ ทีนี้เรามาคุยกันนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นนะฮะมันไอ้เรื่องที่บอกว่าเจ้าของธุรกิจมองปัญหาไม่ออกเนี่ยนะครับมันมาอย่างไรนะครับแล้วเราลองคุยกันหนึ่งในสถานการณ์ชีวิตจริงนะผมก็ลองเอามุมมองหลายๆอย่างจากที่ผมเป็นเองเอาที่ผมเคยได้คุยกับหลายๆคนนะครับหรือบางทีก็คืออาจจะกรณีศึกษาต่างๆนั่นเองนะครับที่ได้บอกว่าผมเป็นเองเนี่ยเพราะส่วนหนึ่งผมก็ไม่ใช่หูสูตรนะ คือบางอย่างผมก็อ่อนแล้วก็บางอย่างผมก็มีปัญหานะครับและทำให้ผมต้อง หาคนมาช่วยใช่ไหมผมก็มี partner ของผมนะครับมีการที่เขาจะช่วยในการที่คอยเตือนผมว่าผมมีปัญหาอะไรผมต้องระวังเรื่องอะไรเป็นต้นนะครับแล้วก็วันก่อนผมก็คุยกับนักเรียนผมนะนักเรียนเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องของการหาไอเดียต่างๆไปแต่เรื่องตัวเลขเนี่ยเขาไม่เก่งเลยนะครับแล้วซึ่งนั่นทำให้หลายธุรกิจเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ก็คือว่า เจ้าของธุรกิจอะนะครับเก่งเรื่องของการทำการตลาดเรื่องของการพัฒนาสินค้าแต่เรื่องของการบริหารนะครับเงินบริหารตัวเลขหลังบ้านนะครับไม่แม่นนะครับแล้วก็ทำให้กะอะไรผิดพลาดนะครับทำให้เช่นกะวัตถุดิบมาใช้นะครับกะเรื่องของรายจ่ายต่างๆเนี่ยนะครับไม่แม่นซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกเป็นกระบุงเลยทีเดียวใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราพูดได้ง่ายนะฮะ ทำไมเขามองปัญหาไม่ออกก็เพราะปัญหามันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เขาไม่ถนัดไง <laughs> ปัญหานี้คือไม่เขาถนัดคือเขาไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับแล้วเราเข้าใจก่อนธุรกิจเป็นเรื่องที่เป็นมีการผสมกันของหลายอย่างนะครับเข้ามาด้วยกันคุณต้องเข้าใจเรื่องการตลาดคุณต้องเข้าใจเรื่องการบริหารคุณต้องเข้าใจเรื่องของการบริหารคนคุณต้องเข้าใจเรื่องของการบริหารต้นทุนการบริหารสิ่งที่เรียกว่ารายรับรายจ่ายไฟแนนซ์ต่างๆไปมันมีเรื่องมากมายหรือแม้กระทั่งเรื่องที่หลายๆคนอาจจะลืมคิดคือเรื่องกฎหมายใช่ไหมทำอันนี้มันถูกกฎหมายหรือเปล่าทำอันนี้มันมีเงื่อนไขหรือมีกฎระเบียบอะไรต้องทำตามไหมเจ้าของธุรกิจหลายคนไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่เห็นปัญหาพอปัญหามันเกิดขึ้นปุ๊บก็น็อกกันเลยเป็นต้นอันนี้ก็แบบเห็นง่ายๆเลยก็คือ นะฮะมันเป็นเรื่องของการที่มันเกิดขึ้นในที่ที่เขาไม่ถนัดนั่นแหละนะครับและเคสเนี่ย มันจะเห็นจะบ่อยมากกับเจ้าของธุรกิจยุคใหม่หลายๆคนเนื่องจากนะฮะว่าเจ้าของธุรกิจยุคใหม่ ต้องบอกว่า ไม่อยากจะพูดเป็นว่าเป็น stereotype นะต้องบอกว่า บางส่วนนะฮะถึงส่วนมากนะครับเป็นคนที่อายุน้อยใช่ไหมอาจจะมีอายุงานนะครับเคยทำงานประจำเนี่ยไม่ได้เยอะมากบางคนเรียกว่าไม่เคยทำงานประจำเลยถึงปุ๊บจะทำธุรกิจเลยเป็นต้นซึ่งนั่นน่ะทำให้ประสบการณ์นะครับและการมองรอบนะฮะของการมองธุรกิจเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แม่นยำนักนะครับขนาดผมเองผมทำงานประจำมาต้องบอกว่าเป็น10 กว่าปีเนี่ยนะครับพอทำธุรกิจตัวเองเนี่ยมีหลายอย่างมากที่ผมบอกเอ้ยผมลืมคิดเรื่องนี้ผมลืมคิดเรื่องนี้ผมลืมคิดเรื่องนี้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันเลยถึงเป็นที่มาว่าคุณต้องมีที่ปรึกษานะครับหรือมีคนที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องนั้นเข้ามาดูแลนะครับแต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับหลายๆคนเจ้าของธุรกิจเนี่ยด้วยความที่ ต้องบอกว่าบางทีก็คือไม่เคยเป็นลูกน้องอ่ะไม่เคยเป็นคนทำงานมาก่อน ถึงปุ๊บก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจเลยเนี่ย ก็บริหารอันหนึ่งคือบริหารที่มีปัญหาคือบริหารคนนะฮะคือไม่รู้ต้องบริหารคนอย่างไรนะครับไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนทำงานรู้ดีว่าปัญหาจากคนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากเป็นปัญหาที่ซับซ้อนเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อน ไม่ง่ายนะคือปัญหาไอ้พวกที่แบบว่าเรื่องการเงินปัญหาด้านการตลาดอะไรเงี้ยมันยังเป็นสิ่งที่ ทำแบบจับต้องได้อะใช่ไหมฮะแต่ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ปัญหาเรื่องความไว้วางใจต่างๆเนี่ย มันบอกเป็นสูตรไม่ได้ <laughs> มันไม่สามารถจะสรุปเป็นสูตรได้เลยมันค่อนข้างจะยากมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าการขาดประสบการณ์นะครับการไม่ชำนาญนี่แหละก็จะกลายเป็นช่องว่างเหล่านี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของที่เราเห็นง่ายๆว่าทำไมเจ้าของธุรกิจถึงมองปัญหาไม่ออกใช่ไหมฮะ นั่นยังไม่นับกับ เรื่องที่เป็นปัจจัยณขณะนั้นเช่นบางครั้งคือคุมสติไม่อยู่ใช่ไหมหรือบางครั้งก็คือโฟกัสผิดจุดอยู่บางครั้งก็อาจจะกลายว่า เรียกว่า อะไรอาจจะมีอคติบางอย่างนะฮะจนทำให้คิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาหรือบางทีก็อาจจะมีความชะล่าใจลำพองใจเกินไปซึ่งอันนั้นก็จะมีประเด็นย่อยอีกเยอะมากทีเดียวว่ามันทำให้คนเนี่ยนะครับ มองไม่เห็นปัญหาใช่ไหมนะฮะ ทีนี้ มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็เล่าหลายๆมุมนะอีกมุมหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่มันโยงมากับคลาสไอ้ problem solving ที่ผมสอนอยู่นี่แหละก็คือบอกว่า บางครั้งเนี่ยเจ้าของธุรกิจรู้นะ รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา แต่นึกไม่ออกว่าคืออะไร <laughs> คือหมายความว่าเซนส์มันบอกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ แต่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ อาจจะไม่สามารถสรุปความคิดออกมาได้ ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาให้มันจับต้องได้เพื่อให้คนอื่นทำงานต่อได้ เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาต่อไปนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่เรียกว่าสร้างผลกระทบมาพอสมควรบางครั้งเราก็จะเจอเจ้าของธุรกิจที่มองไม่ออกจริงๆว่าธุรกิจเรากำลังเจอปัญหาอะไรนะครับคือรู้ว่ามันผิดปกติแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าคืออะไรมันก็คล้ายๆกับบางทีเราขับรถเนี่ยเรารู้ว่ารถเราผิดปกติแต่ผมไม่นึกไม่ออกว่าคืออะไรต้องให้ช่างมาช่วยดูใช่ไหมถูกไหมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกไว้นะครับว่ามันมีหลายปัจจัยด้วยกันเยอะมากทีเดียวที่ทำให้เจ้าของธุรกิจมองปัญหาไม่ออกนะครับมันมีตั้งแต่มองไม่เห็นมองไม่ชัดไม่รู้ว่าเป็นปัญหาหรือบางทีก็หลับตาข้างหนึ่งคือปฏิเสธไม่อยากยอมรับว่าเป็นปัญหานะครับบางคนก็แบบอาจจะแบบรู้เท่าทันน้อยก็เลยคิดว่าไม่เป็นปัญหาเห็นไหมมันมีหลายหลายอย่างมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ ด้วยเหตุนี้แหละเราถึงบอกว่าคนทำงานธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องฝึกทักษะนะทักษะที่ชื่อว่า problem finding กับ problem solving problem finding คือต้องจมูกไวใช่ไหมรู้ว่าอะไรเป็นปัญหาสัมผัสได้เซนได้เร็วนะครับจะได้รู้ว่า ปัญหาอยู่ตรงไหนและจะได้เข้าสู่ process ของสิ่งที่เรียกว่า problem solving คือคุณจะแก้ปัญหามันอย่างไรใช่ไหมฮะนะครับอันนี้ก็ต้องเล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ลองไปคิดต่อนะครับว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอยู่นะครับวันนี้คุณแม่นยำหรือเปล่ากับการเห็นปัญหาต่างๆนะครับหรือ คุณอาจจะเป็นต้องมีผู้ช่วยหรือต้องมีคนที่2ที่3นะครับเพื่อมาช่วยในการวิเคราะห์ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนว่าไปนะอันนี้ก็ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นเจ้าของเดี่ยว การมีคู่คิดก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าบางทีคิดเองมันก็นึกไม่ออกใช่ไหมการมีคู่คิดการมีโค้ชการมี mentor นะครับถ้าเกิดว่า คุณรู้ว่าใครสามารถเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ก็ลองปรึกษาเขาดูแล้วกันนะฮะนั่นคือสิ่งที่มาแลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะครับสั้นๆนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วติดตามกันใน episode หน้านะว่าหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ